Facebook โดนแฮ็กมีวิธีแก้ไปดูกันเลยครับเอาบัญชีเฟซตัวอื่นที่เข้าใช้งานได้เข้าบัญชีอื่น กดเข้าสู่ระบบไปกดที่แว่นขยาย ชื่อ Facebook ที่เขาเอาให้เราพิมพ์ในช่องค้นหานี้ได้เลยนะครับ เจอเฟซของเรากดเข้าไปกดที่จุด สาม จุดไปคัดลอกลิงก์กดออกไป Google Chrome แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้กดเข้าไปติ๊กตรงนี้คำตอบนี้ไม่ได้ตอบคำถามของฉันไปติ๊กอื่นๆ ติ๊กตรงนี้บัญชีของฉันถูกเข้าถึงโดยมิชอบ ให้กดไปตรงนี้จะเป็นตัวหนังสือน้ำเงินน้ำเงินกดเข้ามาติ๊กฉันคิดว่ามีคนแฮ็กบัญชี Facebook ของฉัน กดเข้าจะมีตัวสีน้ำเงินตรงนี้อยู่ไปที่หน้านี้ไปกดบัญชีของฉันตกอยู่ในอันตราย กดเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีอื่น กดค้างไว้ กดวาง ไปกดตรงนี้แล้วลบตั้งแต่เท่ากับออกจะเหลือตัวเลขชุดหลังแบบนี้ ใส่รหัสผ่านตัวเดิมล่าสุดก่อนที่เราจะโดนแฮ็กเราใส่รหัสผ่านอะไรไว้ให้เราใส่รหัสตัวนั้นกดเข้าสู่ระบบติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้มีคนอื่นเข้าถึงบัญชีของฉัน กดดำเนินการต่อ กดเริ่มต้นใช้งาน เลื่อนขึ้นไปกดเสร็จสิ้น ครูหนึ่งสอนดี